วันนี้วันที่ เก้า กรกฎาคม สองห้าห้าห้า พอเพียง อายุประมาณ สามเดือนสิบสามวัน
อ่า
ยาย ยายลอย ลองให้พอเพียงนอนตะแคง พอเพียง หันหัว ยกแขนเอง คว่ำได้เองโดยไม่ร้อง เป็นวันแรก โอเค พอเพียง come on raise your head up. โอเค
ว่าว่าเขาเปลี่ยนบ่
เอาเลย raise your head up.
ว่าเขาเปลี่ยนบ่คนบ่
โอเคโอเค โอเค
เขาเปลี่ยนคนบ่
now เป็นวันแรก ครั้งแรก เอาละเก่งลูก
อ่ะเงยหน้ามาลูกเงยหน้ามาลูก
โดยไม่ต้องให้ใครช่วย
เงยหน้ามาลูก
อ่าน่า น่าน่าอ่าน่าน่าน่าโอเค โอเค good ลูก good good good
เงยหน้ามาลูกเงยหน้าขึ้นลูก
อื ม อืม raise your head up. Good. Raise your head up พอเพียง Good good. อ้ยะอ้ยะ
นี่ลูกเนี่ยพอเพียงนี่ลูกนี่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 พอเพียงก็เดี๋ยวเขาเปลี่ยนเพิ่นเอาเพิ่นหงายเนาะ
good.